ครับ คืนนี้เราก็จะมากางเต็นท์กันที่ภูธาราโฮมสเตย์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ฝนตก ทางนู้นก็น่าจะเป็นยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถานที่กันเลยครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ ตอนที่เข้าขับรถมาผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะฝนตกมาตลอดทาง มาถึงนี่ก็หยุดพอดี เข้ามาแล้ว เราก็จะเดินตรงมาแล้วก็จะมาเจอที่เช็คอินนะครับ แต่นี้ผมมีทีมงานเข้าไปเช็คอินแล้วนะครับ เราก็จะไม่ได้เข้าไป ที่นี่กางเต็นท์เขาก็จะคิดเป็นหัวละ150 ก็คือห้องน้ำรวม ถ้าจะใช้ห้องน้ำส่วนตัวเนี่ย เขาจะคิดหัวละ200นะครับ เราจะมีห้องน้ำส่วนตัว แต่ต้องเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่มากันเกิน4คนขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้สิทธิ์ใช้ห้องน้ำส่วนตัวครับ นี่ก็จะเป็นจุดร้านอาหารมีเสื้อชูชีพให้ใช้ลงเล่นน้ำนะครับ แล้วก็มีจักรยานให้ปั่นเล่น ตรงนี้จะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ คนที่มากางเต็นท์นี่สามารถลงเล่นได้นะครับ ตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นแล้วก็เป็นถนน สามารถวิ่งข้ามไปฝั่งนู้นได้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีรีสอร์ทให้นอนให้พักอยู่นะครับ แต่คืนละเท่าไหร่อันนี้ผม <laughs> ไม่ได้ถามอะ ถามแต่กางเต็นท์อย่างเดียว ลานกางเต็นท์เราจะมี2ชั้นนะครับ นี่คือชั้นริมน้ำ ชั้นริมน้ำใกล้กับแม่น้ำเลยนะครับ แต่ช่วงเนี้ยเขายังไม่ให้เรากางใกล้น้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูฝนฤดูน้ำหลาก อาจจะมีน้ำป่าขึ้นมาฉับพลันนะครับ เวลาที่เราหลับแล้วฝนตกหนัก เขาเลยแนะนำให้เรามากางข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ชั้นบนนี่ก็เป็นลานกางเต็นท์เหมือนกันนะครับ แต่ชั้นล่างก็ไปกางเต็นท์แล้วก็ตั้งโต๊ะกินอาหารอะไรได้นะครับ ที่ภูธาราแล้วนี่เขาอนุญาตให้ทำอาหารได้นะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้ครับ นี่ก็คือเต็นท์ของเรานะครับ กางเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงมาถึงนี่ฝนมันครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผมก็เลยต้องรีบกางเต็นท์กันก่อนนะครับ เลยไม่ได้มีโอกาสถ่ายบรรยากาศช่วงกางเต็นท์นะฮะ คือต้องเร่งด่วนเดี๋ยวฝนจะตก นี่กางเสร็จฝนก็เริ่มเปาะแปะเปาะแปะลงมาแล้วนะฮะ ภายในบรรยากาศของภูธารานี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ นี่เป็นทีมงานของเราจะมาด้วยกัน2ครอบครัวนะครับ2ครอบครัว ก็6คนเราก็เลยเลือกเอา ห้องน้ำส่วนตัวก็คนละ200คนละ200ก็ 1,200 บาทต่อคืน6คน 6คน 1,200 บาท แต่ถ้าเราใช้ห้องน้ำรวมก็คนละ150ก็จะทุ่นไปอีก300นะครับ แต่ห้องน้ำรวมบางทีเช้าๆต้องรอคิวกันหน่อย ครับ แต่ผมจะพาไป ดูห้องน้ำครับ จุดที่เรากางก็ไม่ไกลจากห้องน้ำมากนะครับ จุดที่เราเลือกกาง ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสวนทุเรียน ถ้าเรามาหน้าทุเรียนน่าจะมีทุเรียนให้ทานนะฮะ แต่นี่เราอยากจะมาลอง กางเต็นท์หน้าฝนกันดูบ้าง อยากมาสู้ชีวิตหน้าฝน ดูว่าเต็นท์ของเราจะกันฝนได้ไหม ห้องน้ำก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 ห้องนะครับ 5 ห้อง ของเราได้ห้องที่ 4 นะครับ เขาจะมีลูกกุญแจให้เรา ซึ่งใช้เสร็จแล้วเราก็ล็อกเลย นี่ครับ หน้าตาห้องน้ำ ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าห้องน้ำสะอาดครับ มี ยาสระผมกับสบู่เหลวให้ใช้นะครับ เป็นของที่รีสอร์ทนะครับ อันนี้ห้องน้ำรวม ก็ห้องน้ำรวมกับห้องน้ำส่วนตัวเหมือนกันเลยนะครับ ไม่แตกต่างกัน นี่จะเป็นจุด ล้างจานครับ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศ สวนทุเรียนนะครับ เงียบสงบติดแม่น้ำ วันนี้ก็จะเป็นวันฝนครับ ตั้งแต่มายังไม่เคยเจอแดดเลยนะครับ ฝนครึ้มตกทั้งวัน ก็จะแฉะหน่อยครับ แต่เขามีแผ่นพาเลทพลาสติกให้เรามา ปูรองกลางเต็นท์ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้พาเลทพลาสติกปูกลางเต็นท์ มันจะได้พื้นจะได้ไม่เปียกนะฮะ กางเต็นท์นอนได้สบาย ถ้าเต็นท์กันน้ำได้ ก็ไม่มีปัญหาเพราะพื้นเราใช้พาเลทปูครับ น้ำไม่ขัง ครับ เดี๋ยวแดดออกเราก็จะได้เล่นน้ำได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่กางเต็นท์เหมือนกัน กางได้เยอะนะครับ น่าจะรับได้หลายคนนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครจะมาก็ ตั้ง แผนที่มาได้เลยครับ เปิดแมปมาได้เลยที่ ภูธาราโฮมสเตย์ นี่ผมก็มาที่นี่ครั้งแรกเลยเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นทริปแรกเลยด้วย พูดง่ายๆ เปิดซิงการกางเต็นท์เลยนะครับ มาลองกางใกล้ๆบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวหน้าหนาวเราจะขึ้นเหนือกัน ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำสองสายไหลมาเจอกันตรงนี้พอดีเลยนะครับ น้ำนี่ไม่ลึกมากนะครับ ไม่ถึงเอวฮะ เป็นหินแต่น้ำค่อนข้างแรงนะช่วงนี้ น้ำไม่ลึกแต่ไหลแรงมาก แต่ก็เล่นได้ครับ ก็มีเสื้อชูชีพให้ แต่ก็จะมีจุดให้เล่นอยู่ข้างบนนู่นฮะ ที่เรา เข้ามาตอนแรกฮะ ตรงฝายนะก็จะเป็น เทปูนไว้ฮะ เป็นฝายน้ำล้นเป็นถนน อันนี้เราก็เป็นอาหารเย็นมื้อแรกของเรา กับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะครับ แก้เหนื่อย หลังจากที่กางเต็นท์กันเสร็จสรรพ ก็ขอทานอาหารเย็นกันก่อนนะครับ อาหารมื้อแรกครับ ก็เป็น สุกี้ครับ สุกี้ นี่ก็เป็น น้องปลาวาฬครับ เหนื่อย มาถึงก็กางเต็นท์เหนื่อยก็นอนหลับก่อนใครเลย เป็นทริปแรกของปลาวาฬเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ปลาวาฬจะได้ออกเดินทางไปกางเต็นท์ ในทริปต่อๆไปครับ นู่นเป็น